Ice wall ให้สูงที่สุดในตำนานกลับมาแล้ว จะเป็นยังไงถ้า clan MNJ TV ทั้ง clan ต้องมาแข่งต่อ ice wall ให้สูงที่สุดเพื่อชิงรางวัลเสื้อ MNJ TV สุดเท่ไปนั่นเองครับ ในวันนี้ทาง clan MNJ TV ทั้ง clan ต้องมาแข่งต่อ ice wall ให้สูงที่สุด และคอนเทนต์นี้ก็เป็นคอนเทนต์ที่ผมคิดถึงมากๆเลยนะครับทุกคนครับก็ขอบอกก่อนเลยว่ามันจะไม่เหมือนเมื่อก่อนนะครับเพราะมันจะต้องโหดเดือดและมันกว่าเดิมนะครับโดยการที่เรานะครับจะมีกติกาแปลกๆเข้ามา อย่างเช่น กติกาที่สามารถแกล้งเพื่อนได้ และแถมยังจะมีกติกาที่สามารถยิงกันตายได้ด้วยนะครับ <laughs> ดูซิว่าเหล่าผู้เข้าแข่งขันทั้งหมดเนี่ยจะเอาตัวรอดจากสถานการณ์นี้ยังไง และขอบอกก่อนเลยนะครับว่าผมเนี่ยคิดถึงมากๆเลยนะครับสำหรับคอนเทนต์นี้นะครับและหากใครที่เป็นแฟนคลับชาว Free Fire อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตาม แล้วก็ดูคลิปกันต่อไปด้วยนะครับแต่เราไปรับชมคลิปกันได้เลยครับ กดไลค์ให้กันก่อนนะ
ตอนพี่แคนแล้วอ่ะ
หัวร้อน
ตายเหรอพี่บอย
หัวร้อนหัวร้อนหัวร้อนจริงหัวร้อนจริงหัวร้อนจริง
อืมกูยังไม่ตาย กูเคยไม่ได้ทีกูผิดแล้ว
บอยยอมเลยเหรอ
แกไม่รอดแน่